สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ก็มาพูดคุยหลังเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบลีกเฟสในนัดที่สามนะครับที่เชลซีก็ เปิดบ้านเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไป ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ อาแจ็กซ์เหลือ สิบ คนนะในนาที สิบห้า นะครับนี่คือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้นะครับที่เป็นสิ่งที่โฟกัสนะครับถ้าใครไม่ได้ตื่นดูนะครับเดี๋ยวผมจะ พูดให้ฟังแล้วกันนะครับว่าในเกมเกมเนี้ยเกิดอะไรขึ้นบ้างยังไงก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์สักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับผมถึงแม้อาจจะ ไม่น่าจะถึงนะนะผมก็เข้าใจได้นะผมเป็นช่องเล็กๆแบบนี้นะก็ฝากแล้วกันนะถ้าสำหรับใครเข้ามาดูนะครับผมนะอ่ะ ก็ถือว่าเกมนี้ถือว่าเป็นสามคะแนนที่เราก็ต้องควรที่จะเก็บให้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกับทางคาราบักใน นัดหน้าเนี่ย นัดที่สี่เนี่ยเราก็ควรเก็บให้ได้นะผมเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนั้นมันจะเจอกับบาร์เซโลนาใช่ไหม เจอบาร์ซ่าเจอ อตาลันตาแล้วก็มันจะเจอทีมอ่าทีมไอเนี่ย มันจะเจอทีมเล็กอยู่ทีมหนึ่งนะผมพาฟอสอะไรสักอย่างนึงชื่อทีมอะนะแล้วก็ไปปิดท้ายเจอนาโปลีนะครับผมนะ เป็นประมาณนั้นนะผมสำหรับโปรแกรมของเชลซีอะนะ ไล่ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะผมเพราะว่าเพื่อความชัวร์นะนะครับผมนะ เพราะว่าเราเพิ่งผ่านไปสามนะเราก็มีหกคะแนนเพราะว่าเกมแรกกับบาเยิร์นเราแพ้ใช่ไหม นะครับผมนะอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราเจอ เอ่อพาฟอสนั่นแหละนะผมเป็นทีมจาก เอ่อประเทศ อีหยังนะเดี๋ยวไซปรัสเลยอ่ะโอ้โหพาฟอสนะทีมจากไซปรัสนะผมแล้วก็ ดีนะที่เล่นในบ้านนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเกมในบ้านจะ อีกสองเกมก็คือเจอบาร์ซ่ากับพาฟอสเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ย บุกเยือนทีมอิตาลีสองทีมเลยนะครับบุกเยือนทั้งคู่ครับทั้งอตาลันตาแล้วก็นาโปลี นาโปลีเนี่ยนัดสุดท้ายนะนะผมนะก็ กว่าจะถึงตอนนั้นคือเชลซีผมว่าน่าจะ ทีมน่าจะสมบูรณ์กว่านี้นะครับผม คือเอาง่ายๆผมแค่มองว่าอ่ะบาร์ซ่าอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ สำหรับโคพาลเมอร์นะแต่ว่า พาฟอสกับนาโปลีไอ้สองนัดสุดท้ายสองเกมสุดท้ายของแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสเนี่ยผมว่ายังไงพาวต้องมีพาลเมอร์แล้วนะครับผมแต่ก่อนนั้นเนี่ยเจอกับบาร์ซ่าผมไม่ชัวร์ไง ไม่น่าจะทันอ่ะเจอทั้งอาร์เซนอลทั้งบาร์ซ่าไม่รู้มันจะทันหรือเปล่านะใช่ไหมถ้าไม่ไม่มีโคพาลเมอร์อาจจะหนักนิดหนึ่งนะครับในการเจอสองทีมนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ฤดูกาลใหญ่ยาวไกล นะเพราะว่าพฤศจิกากับธันวามันก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญเหมือนกันนะผมมันก็จะมีต่อยอดช่วงกุมภา แล้วก็มีนาคมนะครับผมผมชอบแบ่ง timing ไว้นะแบบช่วงเวลาที่ ในฟุตบอลลีกอ่ะในการ run ยาวๆหรือไม่ว่าจะเป็นเกมลีกบอลยุโรปหรืออะไรเงี้ยคือ run ยาวๆแบบเออ ช่วงเวลาไหนที่ สำคัญที่ควรจะไม่ควรจะพลาดอะไรเงี้ยนะผมนะดังนั้น เดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกทีนะผมยังไงก็เดี๋ยวไปดูในเกมวันนี้ดีกว่าสำหรับ เชลซีกับอาแจ็กซ์นะครับผมนะ เริ่มเกมมาสภาพอากาศไม่ค่อยดีนะวันนี้ก็รู้สึกว่าฝนตก หนักเหมือนกันนะสำหรับเวสต์ลอนดอนนะครับผมนะก็ เอ่อ มีจังหวะของทีมเยือนก่อนนะอาแจ็กซ์ครึ่งแรกเนี่ยเชลซีบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผม ก็คืออาแจ็กซ์ได้ลุ้นก่อนนะจ่ายทะลุแต่ว่า เกือบไปไงคือโฟฟาน่าถึงก่อนถึงบอลก่อนนะคือโฉบไปเอาบอลก่อนที่ จะถึง ตัวของนักเตะอาแจ็กซ์นะครับผมคือโจแอนเซ่นจะออกมาแล้วแต่ทีนี้คือ โฟฟาน่าชิงจังหวะเล่นก่อนนะครับผม แล้วก็ มา อีกจังหวะหนึ่งนะครับผมคือได้หลุดมานะทางซ้ายนะครับผมแต่ว่า ยิงติดบล็อกนะครับผมแล้วก็ เชลซีก็ไม่ได้เตะมุมนะครับผมเปิดเข้ามาเนี่ยเอสเตวามเปิดมาแต่ว่าโดนมงสกัดออกแล้วก็ อีกทีนึงเนี่ย เอนโซได้เปิดทางซ้ายบ้างเปิดเข้าไปแต่ก็เสียฟาวนะเชลซีไปทำฟาวก่อนนะครับผม แล้วก็ ลูกลุ้นประตูแรกๆของเชลซีก็คือมาจากมาร์กิลนะคือเอนโซจ่ายทะลุช่องให้มาร์กิลหลุดไปทางขวาแต่ว่าพยายามจะยิงนะครับผมแต่ว่ายิงติดเซฟนะครับผมยิงติดบล็อกออกหลังแหละนะครับผมนะก็ประมาณนั้น แล้วก็จนมาถึงนาทีสิบห้าครับนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเกมที่ทำให้ออกมาเป็นสกอร์แบบนี้นะผมก็คือ โบนานอเต้นะครับผมโดนสกัด โดนเท้ายันไปนะผมนะ โดนยันไปนะผมกรรมการตอนแรกแจกให้ใบเหลืองนะทีนี้ คือพอมาดูภาพช้าผมคิดในใจเฮ้ยต้องดู วี อาร์ ว่ะ มันต้องดูลูกเนี้ย เออ ต้องดู นะครับผมเพราะว่ามันยันไปอาจจะมีลุ้นใบแดงได้ สุดท้ายกรรมการไปดูไม่ไม่ดูไม่นานครับไปดูแป๊บนึงแล้วก็ คือมันยันเต็มเท้าเลยครับไม่โดนบอลไม่อะไรเพราะว่าเขาจับบอลยาวแล้วพยายามจะไปเล่นแต่ว่าโบนานาเต้ถึงบอลก่อนแล้วก็ยัน ข้อเท้าเหนือข้อเท้ามานิดนึงใส่โบนานาเต้ นะครับผมก็ ผู้ตัดสินก็คือยกเลิกใบเหลืองก็ให้ใบแดงกับทาง ชื่ออะไรเบอร์แปดอะไทเลอร์แล้วแต่เคนเนตไทเลอร์อะเออนะผมก็เป็นใบแดงไล่ออกไปจนนำมาสู่การที่เชลซีได้ประตูครับ ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่า จะเปิดไปแต่แต่เอสเตวอลกับเอนโซคือเล่นกันแล้วก็เล่นสั้นครับ กลายเป็นว่าไป จ่ายบอลให้โบนาโนเต้เปิดด้วยซ้ายเข้าไปนะครับผม แล้วก็ เวสลีย์โฟฟาน่าโหม่งตั้งกลับมาให้มาร์คกิลที่ ตอนแรกยืนล้ำหน้านะแต่พอ เล่นไปนะที่โบนันเต้เปิดมา ตัวเขาก็ อาจจะมีขยับนิดนึงอ่าขยับเพื่อให้ลงมาอยู่ในลายเพื่อโฟฟาน่าโหม่งไปปุ๊บก็คือไม่ล้ำหน้าคือโหม่งชงไปแล้วก็มาร์คกิลแปรด้วยขวาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าก็มันก็ น้ำหนักมันก็ดีพอที่ยิงสวนตัวเข้าไปนำ หนึ่งศูนย์ นะผมเป็นที่มาเลยแหละพอ จังหวะใบแดงนาทีสิบเจ็ดแล้วก็นาทีสิบแปดก็ยิงพอดีเลยนะผมสำหรับมาร์คกิลก็ถือว่าเป็นประตูแรกในแชมเปี้ยนส์ลีกของเขานะ นะผมก็เปิดตัวได้ดีนะผมหลังจากเกมกับฟอเรสต์เล่นได้ดีนะในครึ่งหลังนะครับผมโอเค พอหลังจากนั้นเนี่ย อาแจ็กจะมาลุ้นตีเสมอนะครับก็คือได้ฟรีคิกนะแต่ว่าก็เปิดออกหลังไปเองนะผมรูปเกมเนี่ย พอช่วงสิบห้านาทีแรกผมเล่าให้ฟังนะสิบห้านาทีแรกเชลซีพยายาม press แดนบนเลยมาร์คกิลเนี่ยวิ่งไล่ตั้งแต่ กองหลังไปยันผู้รักษาประตูเลยแต่ว่า อาแจ็กซ์อาจจะยังมีจังหวะที่แก้ press ออกมาได้เออหนีจาก การกดดันของเชลซีได้ ในบางจังหวะ ก็เลยส่วนมากเชลซีจะเล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับไม่ได้เร่งรีบจังหวะอะไรต่างๆคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆส่งกันส่วนใหญ่จะขึ้นเกมจากโฟฟาน่าโทซินโยเรฮาโตอะไรประมาณนี้ครับคือ อยู่ประมาณนี้ลาเวียมารับบอลไกเซโดอะไรแล้วแต่นะก็คือแบบ พยายามทำเกมแต่ช้าๆค่อยๆทำอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็เชลซีเนี่ย มาได้จังหวะอันนึงนะที่กิทเทนลากไปทางซ้ายนะแต่ว่าติดบล็อกออกหลังแล้วก็พอเตะมุมปุ๊บเนี่ย บอลมันมาเข้าทางไกเซโดลองซัดไกลแต่หลุดกรอบอันนี้ยิงหลุดกรอบไปก่อนนะ แต่มาแก้ตัวครับเป็นจังหวะที่กิทเทนลากขึ้นมานะผมแล้วก็ ส่งให้ไกเซโดไม่คือล็อกเข้าในแล้วคือไม่ได้เปิดนะคือ จ่ายจ่ายให้ไกเซโดที่วิ่งมาแล้ว เสียงของแฟนบอลเชลซีตามเคยครับชูตให้ยิงไกเซโดเอาเลยครับตามสั่งลูกนี้แต่กลายเป็นเข้าไงสลับ นักเตะของอาแจ็กซ์เข้าไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผม คือพอนำ สองศูนย์ แล้วอาแจ็กซ์เหลือสิบคนเนี่ยมันนึกว่าแบบเออเกมนี้จะง่ายแล้วนะครับผมถ้ามาลูกสามนี่โอเคเลยแต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นนะครับผม ไปเสียสมาธิอยู่ช่วงหนึ่ง แบบเรื่องความละเอียดในเกมอะที่แบบ ควรจะเล่นปลอดภัยเล่นดีกว่านี้ตัดสินใจที่เฉียบขาดกว่านี้แต่กลายว่า ลูกนี้โทซินไปเสียฟาวครับ เพราะว่า ทาง เอ่อมันชื่อโมโล่ป่ะเบอร์เจ็ดอ่ะนั่นแหละลากลากขึ้นมาทางขวานะผมแล้วก็ตัดเข้าในเนี่ย บอลไปแล้วจะส่งให้วักเวคฮอสที่อยู่ตรงกลางนะครับผมแต่กลายเป็นว่าบอลไปแล้วโทซินไปเหยียบ นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูดจังหวะนี้ว่า มันเป็นที่มาที่เป็นมาตรฐานที่ตัดสินให้ เป็นจุดโทษของเอสเตวาลในช่วงท้ายครึ่งแรก อ่าผมพูดคำนี้แล้วกัน เป็นจังหวะเหยียบเหมือนกันครับไปเหยียบ หลังเท้าอ่ะของนักเตะของอาแจ็กซ์อย่างโมโลสำหรับโทซินก็เลย เสียใบเหลืองด้วยนะผมแล้วก็เสียจุดโทษด้วยแล้วก็ทาง อ่าอาแจกอาแจกนะคือน่าจะเป็นวาลเวคคอร์นะยิงเข้าไปนะครับผม ยิงลอดแขนยอร์เกนเซ่นเข้าไปนะครับ ไล่มา หนึ่งสอง ก็เลยสถานการณ์ตอนนั้นคือเชลซีต้องพยายามนำห่างให้ได้ครับ เออพยายามนำห่างให้ได้เพราะว่าอาแจกพอเหลือพอเหลือมาลูกเดียวเนี่ย เขารอจังหวะโต้แล้วจังหวะที่ส่วนใหญ่ที่เขาจะทำเกมขึ้นไปก็คือพยายามเปิดให้วาลเวคคอร์สพักบอล วันนี้โทซินกับทาง โฟฟาน่ารับมือกับวาลเวคคอร์สอยู่ตลอดเลยและยิ่งไกเซโดมีจังหวะที่อาจจะมีปากเสียงกันนิดหน่อยด้วย นะครับผมนะแล้วก็มีจังหวะที่วาลเวคคอร์ส แตกไปอีกตรงบริเวณหน้าผากนะผมเพราะว่าโดน สตั๊ดของโทซินอ่าเพราะว่าอันนี้อันนี้มันไม่ได้ตั้งใจครับเพราะว่า ล้มไปแล้ว คือล้มไปนอนแล้วอ่ะแล้วก็ขามันก็แบบคล้ายๆแบบไปโดนอ่ะ ขามันก็ลงมาตามจังหวะใช่ไหมลงมา กับพื้นมันก็มากลายว่า ส้นตรงส้นนะครับที่มันมีปุ่มสตาร์ทที่เป็นเหล็กอ่ะเออไปกระแทกก็เลยแบบ เสียเลือดไปนะวาเวคอสแต่ว่าก็หัวเสียเหมือนกันบางจังหวะที่แบบปะทะกับโฟฟาน่าบ้างปะทะกับไกเซโดบ้างปะทะกับโทซิมันมันแล้วแต่นะเพราะว่าต้องผัดกันประกบ นะครับผมเพราะว่า อาแจก ในในครึ่งแรกเนี่ยที่น่ากลัวคือการพักบอลของวาเวคอสแล้วก็ให้เพื่อนเล่นต่อจังหวะสองได้คืออันเนี้ย ที่แบบดูน่ากลัวของอาแจกนะนะครับผม แล้วก็มีจังหวะที่ทีมเยือนได้ฟรีคิกบ้างนะแต่ว่าก็เปิดออกหลังไปเองนะเขาจับบอลไม่อยู่แล้วมันก็ แล้วก็มีจังหวะล้ำหน้าไปแล้วนะครับผม แล้วก็ จังหวะที่เอนโซพยเอ่อเอสเตวาพยายามเปิดให้เอนโซที่อยู่เสาไกลนะมีทั้งเอนโซและกิทเทนรออยู่แต่ว่าบอลมันเลยไปหมดนะผมจับไม่อยู่บอลมันตกพื้นแล้วก็ลั่นออกหลังไปแล้วกิทเทนไม่คิดว่าจะ เล่นแบบมาจะมาถึงอ่ะคือถ้าเขาอ่านเกมแล้วแบบพุ่งไปข้างหน้าเลยอาจจะเก็บบอลได้แต่ว่าก็คือก็นึกว่าเอนโซเก็บได้นะผมก็เลยไม่ได้วิ่ง ถลำไปรับบอลแล้วก็หลุดออกหลังไปนะผม จนนาทีสี่สิบสามครับ ความมุ่งมั่นของวาเวคอสจนเกินไปจนทำให้เจ้าตัวเสียจุดโทษให้กับเชลซี ลูกนี้เนี่ย เอนโซหลุดไปครับ น่าจะเป็นกิทเทนนะจ่ายให้มั้งนะผมอันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์นะ กิท คือจ่ายให้ปุ๊บเอนโซหลุดไปทางซ้ายเข้ากรอบแล้ว วาเวคอสสไลด์ครับเพราะว่าเอนโซถ้าคือจะพยายามสไลด์แล้วบล็อกการเปิดของเอนโซแต่กลายว่าไปสไลด์ตัวเอนโซ นะครับผมไม่โดนบอลเลยไปถกเถียงมีมีคุยกับผู้ตัดสินแบบเฮ้ยโดน สุดท้ายไม่โดนครับจริงๆภาพช้านี้ชัดเคลียร์ ผู้ตัดสินเป่าจุดโทษเลยครับแล้วก็เอนโซขึ้นลุกขึ้นมาสังหารเองนะครับยิง ยิงเข้าไปนะครับผม เอาไปไปทางขวามือตัวเองนะยิงเข้าไปครับนำสามหนึ่ง แล้วก็ช่วงนั้นมันทดเวลาห้านาทีเพราะว่า วี เอ อาร์ จังหวะใบแดงแล้วก็จังหวะปฐมพยาบาลวาเวคอร์สนะครับผม <coughs> ขออภัยนะครับ แล้วก็ ทดไปห้านาทีนะครับผมอาจจะมีฟรีคิกนะเพราะว่า เอนโซเอน คือ อ่าอาแจกได้ฟรีคิกเปิดเข้าไปแต่ว่าไปทำฟาวล์เอนโซนะครับผมก็ไม่มีอะไร จนนาทีสี่สิบห้าบวกสามประมาณเนี้ยสี่สิบห้าบวกห้า สี่สิบห้าบวกหกประมาณนี้นะครับพอมันเล่นไปเลยไปสักพักแล้วน่าจะเป็นสี่สิบห้าบวกสี่บวกห้าประมาณนี้ เอสเตวาลได้บอลทางขวาครับ แล้วก็ หมุนไปหมุนมานะครับผมแล้วก็โดนทำฟาวล์ นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเบอร์ไหนนะเพราะว่ามองไม่ทันลูกนี้คือผมก็ได้จดเหตุการณ์มาอย่างเดียวแต่แบบไม่ได้ใส่ใจเบอร์นะ ลูกนี้เหยียบขาเหมือนกันครับ เหยียบเท้าอ่ะเหยียบฝ่าเท้าหลังเท้าหลังเท้าเอสเตวาลครับ เหยียบแล้วเอสเตวาล ไม่ได้ล้มเลยนะแต่แบบอาจจะไปจังหวะนึงแล้วล้มไป กรรมการเนี่ยคืออยู่แถวๆนั้นเลยครับ ปี๊ดจุดโทษ มาตรฐานอย่างที่ผมบอกไงกับที่เชลซีเสียคือโทซินเหยียบเท้าเหมือนกัน บอลไปแล้วเลยเหยียบเท้าอันนี้เหมือนกันครับเป็นมาตรฐานเป๊ะๆเลย อาจจะเหยียบไม่ได้แบบเหมือนกับโทซินแต่ว่าเหยียบ อืมเหยียบหลังเท้าเอสเตวาลน่าจะเป็นเท้าซ้ายแหละมั้งเหยียบแล้วก็ ล้มลงไปนะผมและในเขตโทษด้วยผู้ตัดสินก็เป่าปี๊ดจุดโทษอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมก็ เอสเตวาลสังหารเองเอนโซให้นะให้บอลเอสเตวาลไปแล้วก็สังหารยิงด้วยซ้าย ดีเลยครับยิงเสียบมุมเลยครับทางซ้ายมือตัวเองเข้าไป นำสี่ประตูต่อหนึ่งนะผมก็ เล่นไปนิดนิดนึงอ่ะแล้วก็ ผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปเชลซีนำ สี่หนึ่ง คือเกมมันแทบจะจบไปแล้วนะครับ ครึ่งหลังลงมาเนี่ยเชลซีเปลี่ยนตัวเพียบเลยนะผมก็เอา อังเดซานโตทาริกจอร์จชาโลบาลงมาก็ปรับเปลี่ยนบ้างนะเอาไปพักเอนโซมาร์คิวโทซินพักนะครับผมเอาออกไป นะ แล้วเชลซีมาได้ประตูครับ จากคาริกจอร์จนะลูกนี้คือ เอ่อ ลาเวีย แทงให้ซานโตสนะผมแต่ว่า จะให้ซานโตสนะผมแต่ที่หลุดไปในกรอบแต่กลายเป็นว่าบอลมันขลุกขลิกแล้วมาเข้าทางทาริกจอร์จนะยิงฉลับ นะครับผม แบ็คขวาของอาแจ็คน่าจะชื่อโรซ่า ไม่ใช่ อ่า ซอสมะเขือเทศโรซ่าแล้วนะแต่ชื่อมันเขียนโรซ่าจริงนะครับเออ แล้วก็ยิงฉลับเข้าไปนะผมทาริกจอร์จนะครับผมลงมาแป๊บหนึ่งยิงเข้าไปเลยครับ ห้าหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเชลซีก็มาเรื่อยๆครับ ลาเวียส่องไกลบ้างอาเชมปงลองยิงบ้างกับติดบล็อกเข้ามือโกเข้ามือโกไปจอร์จหลุดมาทางขวาเอสเตวาแปรหลุดกรอบไปนิดเดียวคือวันเนี้ยผมเสียดายอย่างเดียวตรงที่ว่าเอสเตวาลน่าจะมีลูกสองบวกให้เขา โอกาสเยอะวันเนี้ย อ่ะจังหวะที่จอร์จหลุดมาคือจอร์จไปยืนทางขวาแล้วเอสเตวาลไปยืนกลางเหลือเป็นหน้า false nine ไปเลยวันเนี้ย เออพอครึ่งหลังนะ จอร์จขึ้นมาแล้วเปิดให้เอสเตวาลแปรนะผมแปรด้วยซ้ายบอลมันเด้งแล้วออกหลังไปเจ็บเฉียวไปนิดนึง นะครับผม แล้วก็มีกิทเทนนะเปิดด้วยขวานะเอสเตวาล คือเหยียดไปถึงบอลแหละแต่มันจังหวะยิงมันไม่ได้อะคือแบบเหลี่ยมบอลที่จะแปเข้าไปเลยมันก็ยากนิดนึงแต่ว่าบอลมันสัมผัสนิดเดียวอะแล้วมันก็หลุดออกหลังไป นะครับผม แล้วก็ กิทเทนนะครับผมวันนี้ที่โดดเด่นก็คือทำไมถึงได้ man of the match ก็วันเนี้ยคือแบบพยายามทำเกมจ่าย key pass ให้เพื่ออะไรอย่างงี้นะ ผ่านบอล ด้วยขวาให้ เอสเตวาลนะจ่ายบอลให้เอสเตวาลแล้วก็ยิงด้วยซ้ายติดเซฟออกหลังนะครับลูกนี้หยุดลิงยิงอ่ะหลุดไปยิงอ่ะครับเอสเตวาลยิงด้วยซ้ายติดเซฟนะผมคือ แล้วมีจังหวะหนึ่งที่ เอสเตวาลลองยิงด้วยซ้ายนะแต่ว่าก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ มีจังหวะที่จอร์จเปิดบอลฉลับมาให้เอสเตวาลจากอายานอากาศหลุดกรอบไปนิดหนึ่งนะครับผมก็ คือพยายามแหละคือวันนี้เสียดายน้องมันตรงที่ว่าน่าจะยิงได้อีกสักลูกหนึ่งในครึ่งหลังแต่กลายว่ามันไม่ได้สักลูกนะครับผมแล้วก็ทดเวลาเท่ากับครึ่งแรกนะครับห้านาทีเช่นกันนะครับผมก็จบไปแล้วเชลซีเอาชนะไป ห้าหนึ่ง เพราะว่า อาแจกจังหวะจะขึ้นมาอะไรเงี้ยเชลซีเก็บหมด พอเลยแดนเชลซีขึ้นมาก็สกัดได้เก็บบอลได้หรืออาแจกทำพลาดเองเสียเองหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เพราะว่าเขาถอดวาลไวคอร์สออกไปเลยตั้งแต่ ครึ่งหลังแล้วนะผมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเลยนะครับผมแล้วก็ ข้างหน้ามันไม่มีใครเก็บบอลได้เปิดชงขึ้นมาไงพยายามทำขึ้นมามันไม่มีตัวพักจังหวะแรกแล้วเล่นจังหวะสองได้เหมือนครึ่งแรกครึ่งแรกมันดูอันตรายตรงนั้นครับที่ นึกอะไรไม่ออกหรือทำเกมขึ้นมาก็คือเปิดยาวให้วาลไวคอร์สเก็บบอลได้แล้วก็เล่นต่อจังหวะสองแต่ครึ่งหลังไม่มีจังหวะนั้นแล้ว นะครับพอแบบตัดเชลซีได้แล้วเชลซีก็ไปลุมแย่งแล้วเอากลับมาได้อะไรแบบนี้ในครึ่งหลังนะจะเป็นประมาณนี้สำหรับรูปเกมนะผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ รูปเกมทั้งหมดเก้าสิบนาทีนะที่เชลซีเอาชนะไป ห้าหนึ่งนะครับก็เก็บสามคะแนนไป นะครับผมอ่ะ ไปดู รายชื่อครับที่มาเลสกาส่งมานะวันนี้ก็ โลโก้อาจจะเปลี่ยนไปหน่อยนะเพราะว่า ตอนนี้เชลซีได้แขนเสื้อเดี๋ยวถ้าได้สปอนเซอร์มาก็จะเปลี่ยนอีกเพราะว่าเดี๋ยวต่อผมต้องย้าย เอฟ พี ที ไปอยู่ขวามือนะแล้วก็ใส่ โลโก้สโมสรอ่าโลโก้ของสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อเชลซีเพราะว่า รายงานหลายรายงานเห็นแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเชลซีตกลงหน้าอกเสื้อได้แล้ว น่าจะผมว่าปีนี้น่าจะเปิดตัวได้แล้ว ไม่น่าจะเข้าไม่น่าจะเกินเข้าสู่ปีสองพันยี่สิบหกอ่ะคือน่าจะภายในปีสองพันยี่สิบห้าผมว่าน่าจะ ได้แล้วนะครับผม โอเคครับเชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อ่ะ สี่ สาม สาม อ่ะถ้าตัดจัดตามฮูสกอร์ประมาณนี้ก็ได้นะผู้สาวตัวเป็น ยอร์เกนเซ่นครับแนวรับก็มีฮาโต้โทซินโฟฟาน่าไกเซโดไกเซโดเนี่ยเล่นแบ็คขวานะแต่ว่าเวลาทำเกมบุกก็หุบเข้ามาข้างใน เอนโซ ลาเวียโบนานาเต้นะผม สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้นะโบนานาเต้อยู่ตรงกลาง เล่นหน้าต่ำ นะครับ แล้วก็ปีกขวาเอสเตวาลปีกซ้ายคิทเทนหน้าเป้าเป็นมาร์กิวนะครับผม ก็สำรองเนี่ย ครบห้าโควต้าเลยนะนะผมก็อังเดซันโตลงมาแทนเอนโซนะผมทาริกจอร์ลงมาแทนมาร์กิวแล้วก็ชาโลบาลงมาแทนโทซิน จอชอาเชมปงลงมาแทนไกเซโด ลิกกี้วอลนะครับผมลิกกี้วอลช์ ลงมาแทนโรเมโอลาเวีย นะครับผมประมาณนี้สลับตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่ลงมาเล่นนะครับผมนะประมาณนี้เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของมาเลสกากันหน่อยนะว่าพูดยังไงบ้างนะครับ เอ่อ ก็เขาบอกว่า อืม เรื่องใบแดงนะที่มันทำให้เกมนี้เปลี่ยนไปนะผมมาเลสกาบอกว่า ใบแดงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้เกมเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะเรารู้ว่ามันยากแค่ไหนนะที่จะ อ่า เป็นเราเราก็รู้ว่ามันยากนะในการรับมืออะไรเงี้ยกับอาแจกนะนะแต่คือเราทำมันเราเราทำได้ดีนะในการรับมือกับอาแจกเราเริ่มต้นได้ดีครับค่อนข้างดีด้วย ด้วย พอมันเปลี่ยนเป็นเหลือสิบคนของอาแจกมันเลย อ่าพอพูดถึงตัว ทีมเชลซีเองนะเขาบอกว่าช่วงเวลาที่เชลซีช่วงเหลือสิบคนอ่ะ ก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะกี่เกมแล้วที่โดนใบแดง เขาบอกว่ามันเป็นซีซั่นที่หนักหน่วงสำหรับเรานะเพราะว่าเราต้อง rotation แล้วก็ไม่งั้นน่ะ มันจะซับซ้อนนะครับผมก็ มันเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันดูซับซ้อนหลังจากที่แบบเชลซี นักเตะค่อยๆทยอยโดนใบแดงไงเข้าใจไหมเออประมาณครับ แล้วก็เขาบอกว่าเราเชื่อมั่นในนักเตะดาวรุ่งของเรามากนะกลยุทธ์ของสโมสรก็คือกลยุทธ์ของสโมสรนะไม่ใช่แค่นักเตะที่เราซื้อตัวมาเท่านั้นมาร่วมทีมเท่านั้นแต่รวมถึงนักเตะจากอะคาเดมี่ด้วยนะครับ เพราะวันนี้มี คาวูมาแม็กควีนอ่ะติดติดทีมมาด้วยนะครับผม มีชื่อด้วยนะวันเนี้ย นะครับผม เดี๋ยวดูนะเดี๋ยว เพราะว่าเอ่อ แม็กซ์เมอริกก็ติดนะผู้รักษาประตูนะผมลิกกี้วอลเนี่ยคาวูมาแม็กควีนเนี้ยอ่ะ นะก็ติด นะนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อเอสเตวานะเขาบอกว่าตื่นเต้นมากครับที่ได้เห็นเขาเล่นนะข้อดีของเอสเตวาคือ คุณอาจจะกังวลก็ได้นะบางครั้งที่แบบเขาดูเด็กนะครับผมเพราะว่าเขาเล่นได้ดีแค่เกมเดียวแล้วคิดว่าตัวเองอยู่ในระดับท็อปเขาเล่นได้ดีครับ นะเพราะว่าพวกเขาเล่นแบบ เล่นเกมได้ดีแล้วก็พอเล่นแค่เกมเดียวแล้วเขานึกว่าเออตัวเองขึ้นอยู่ในระดับท็อปแล้วนะครับผมเขาเล่นได้ดีครับแต่เขาสุภาพแล้วถ่อมตัวและอยากเรียนรู้นะครับผม ก็คือค่อยๆพัฒนาไปครับคือผมมองว่าเชลซีสโมสรเนี่ยตอนเนี้ยนะ สถานะมันคล้ายๆต้นไม้ต้นหนึ่งครับเออคล้ายๆต้นไม้ต้นหนึ่งที่ เติบโตไปด้วยกัน ค่อยๆเติบโตอ่ะเข้าใจปะไม่ใช่ว่า ซื้อมาแบบต้นไม้ที่มันพร้อมออกผลเลยเข้าใจปะเออแต่อันเนี้ย ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นประมาณนี้ มันทำให้นึกถึงผลต้นไม้จริงๆต้นหนึ่งที่มีผลไม้อ่ะเข้าใจไหมเออนั่นแหละออกดอกออกผลอะไรประมาณนั้น แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อก็ เราพูดกันหลายครั้งแล้วครับ กับประเด็นที่การที่เรามีโคพาลเมอร์เนี่ยมันจะทำให้ทีมเราดีกว่านี้อีก ไม่ต้องสงสัยเลยถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราก็พยายามหาทางออกนะผมเป็นเรื่องดี ที่เราสามารถทำผลงานได้ดีและคว้าชัยชนะมาได้แบบไม่มีโคพาลเมอร์นะเราแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราชอบเล่นเมื่อมีโคพาลเมอร์มากกว่าเออนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า เราทำเราสามารถทำได้ดีกว่านี้แน่นอนแต่เราพยายามจะจัดการกับเกมในเกมให้มากขึ้นแบบ กับกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับผมแน่นอนว่าเรายิงประตูได้มากกว่านี้แต่เราก็พยายามจัดการกับเกมให้มากขึ้นเช่นกันเพราะวันเสาร์นี้เรามีเจอกับเรามีเกมเจอกับซันเดอร์แลนด์ นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าทุกๆเกมเนี่ยมันก็แตกต่างออกไปนะผมเกมพรีเมียร์ลีกล้วนต้องการ ลงเล่นที่แบบ มันต้องเล่นได้ดีกว่านี้นะครับผมความต้องการที่จะลงเล่นมันก็เยอะนะเพราะว่าซันเดอร์แลนด์ก็ทำได้ผลงานได้ดีด้วยนะมันอาจจะดูหนักหน่วงอะเวลาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะเพราะว่าแต่เราพยายามรักษาโมเมนตัมแบบนี้เอาไว้นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า อืมกลยุทธ์ของสโมสรเนี่ยเรามีนักเตะดาวรุ่งเยอะแยะมากมายนะผมเราเป็นทีมอายุน้อยที่ น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เรายังคงทำผลงานได้ดีเช่นเดิมผมภูมิใจมากมันเป็นค่ำคืนที่พิเศษ นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเอสเตวาลเนี่ย พูดถึงเอสเตวาลเพิ่มเติมนะเขาบอกว่าเขารู้สึกโชคดีมากๆในการตัวมาเลสกานะบอกโชคดีมากๆที่ เป็นผู้จัดการทีมของเขานะครับผมเป็นเฮดโค้ชให้กับเขาเพราะว่าแฟนๆเนี่ยต่าง จ่ายเงินซื้อตั๋วเพื่อดูนักเตะอย่าง โคพาลเมอร์และก็เอสเตวาลนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าเขาโชคดีที่เป็น กุนซือของเชลซีมาในที่มีนักเตะอย่างโคพาลเมอร์กับเอสเตวาลในทีมนะเพราะว่า ยังไงแฟนบอลเข้ามาดูก็อยากจะมาดูนักเตะเหล่านี้เล่นนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ บทสัมภาษณ์หลังเกมของเอนโซ มาเรสกายังไงก็ประมาณนี้นะสำหรับในช่วง AfterTheMatch เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีก็เกมกับซันเดอร์แลนด์นะในวันศุกร์นะครับผมแล้วก็มาว่ากันว่าจะเป็นยังไงยังไงก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch เกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบลีกเฟสนัดที่สามนัดที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะอาแจ็กซ์ไปห้าประตูต่อหนึ่งก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ